โห
เหมือนเป็นพายุเลยนะ
โห นี่เข็นยายจุกไปด้วยนะครับ ถ่ายคอนเทนต์ไปด้วยครับ ให้ตายเหอะ โอ้โห อ่า ตอนนี้ก็จะเป็น destination ที่สองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปยุฟูอินจากคุมาโมโตะไปยุฟูอินนะครับ เพราะฉะนั้นจากคุมาโมโตะไปยุฟูอินเนี่ยก็จะใช้เวลาแล้วเดี๋ยวเราจะนั่ง รถไฟ ไปลงที่สถานะสถานี ฟุกุเมะนะครับ เฮ้ยมาแล้ว นี่ แต่เราไม่ได้ไปคันนี้นะ เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่ง หลังจากคันนี้เสร็จปุ๊บ เราจะไปนั่งรถไฟ ที่ขึ้นชื่อมากในการไปยูฟูอิน ต้องจองนะครับ ส่วนใหญ่ก็ต้องจอง รถไฟหัวจรวด ตึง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 ปวดฉี่ฮะ
เอ้ย ปวดฉี่เอาถ่ายเหรอ
ปวดฉี่เหมือนกันนะครับ
ข้างล่างคนมันเยอะ
ไลฟ์สดนะครับตอนนี้
นี่ครับ
ปวดปูดนะครับสองคนนี้
เรา บอกอันนี้ยัง
เรามีการ
เราใช้พาส
ไปไหนนะเราจะไปไหนนะ
เราใช้ pass เจ อาร์ Kyushu Rail Pass three day Northern Kyushu วันนี้วันแรก เราจะนั่งไปไหนนะยุ้ย
คุรุเมะ
คุรุเมะเพื่อต่อไป
คุโรเมะ
ยูฟูอิน
อ่า แม่ทราย Live in คุมาโมโตะ คุรุเมะยูฟูอิน ครับตามแม่ทรายไปนะครับ รีวิวครับ ตอนนี้ก็ตอนที่เรามาตอนแรกไง ตรงไหนสรุป
ถ้าเกิดเป็นคนเด็ก Roblox หรือว่าคนอื่นที่เล่น Roblox อ่ะ
อือฮึ
ถ้าเธออยาก add ผม username ผมคือ seno seno underscore cc หนึ่งคือผมจะเป็นตัวทานอสนะครับ
โอเคครับ
ทานอสใน Squid Game
Okay, let's go.
ไม่ได้พูดเล่น
มันยังครับเนี่ย
จริง จริงขยับเอง จริงนะไม่ได้พูดเล่นนะขยับเอง
ยืนยืนนี่ยืนยืน
เดินยืนนี่
ไหนนอนแล้วถ้านอนอ่ะ ไหนขยับไหม
สบายมากเลยนะแบบเนี้ย
สบายมากเลยเหรอ
นอนดีกว่า
เฮ้ยได้มาแล้ว
ปะกูปีนะ
ระหว่างรอไปยุฟูอินนะครับ อากาศหนาวมาก หนาวมากนะครับดูสภาพแต่ละคนครับตอนนี้
อ่ะ อ่ะถ้าเกิดว่า อ่ะถ้าเกิดว่าใครไม่ทัน Roblox username ใช่ไหมคะ
ครับอีกทีครับ
ขอพูดย้ำนะครับ
ครับผม
คือ seno underscore cc หนึ่งนะครับ พูดย้ำอีกทีหนึ่งไหมครับ
เดี๋ยวผมขึ้นตรงนี้ให้ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวขึ้นให้นะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเลยขึ้นนะครับ
มาเป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
โอเคครับ
อ่า my username is seno underscore cz one okay? No, no, zebra, like C C zebra, not k k cat, okay?
<laughs> โอเค
It's C Z Z
<laughs> เป็น limited นะครับ อันนี้ สวยมากครับ รถไฟที่เราจะนั่งไป ปกติ ใช่ ปกติเนี่ยต้องจอง
ของฉัน
มาแล้วเนี่ยโนโมริยูฟูอินโนโมริมาแล้วครับปรื๊ด number two number three นะครับ
จองยาก
ตอนนี้นะครับ ขึ้นมาบนรถไฟ โอ้ คนเพียบ มีคนเพียบ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นคาเฟ่ โอ้ แต่มีแต่มีคนแต่มีแถว แถวเขาอยู่ตรงนู้น ใช่ นะครับนั่นก็จะเป็น ที่เรานั่งกัน
ลาย
นายจุกนะครับ นี่นายจุก
ลาย
แล้วเมื่อกี้พนักงานมาแบบว่า
แล้วก็ tiger อะไรเงี้ยโอเคไหม
นี่
ไหนครับ เหตุการณ์เป็นยังไงครับ
ไปแบบ
เกิดเหตุการณ์ยังไงครับ
<laughs> ไปพนักงานเขามาตรวจตั๋ว แล้วเขาบอกว่าอะไรว่าตั๋วเราอ่ะเป็นคนละขบวนกับคันนี้ก็เลยแบบเอ้าคนละขบวนได้ไงเวลาเดียวกันบ้าบอ
หรือเราตอนแรกเรายื่นอีกอัน
ยื่นอันเดียวมีอยู่อันเดียว เออเขาบอกว่าตรงนี้มันเขียน ยูฟูอินโนโมริห้าเขาบอกว่าไม่เนี่ยคือสามก็แบบเอ้ามันจะสามได้ยังไงก็มันเวลาเดียวกัน
อืม
<laughs> ก็บอกว่าเวลาเดียวกันอย่างเนี้ยห้าเออน่าจะจำขบวนผิดเลยแบบ
ตัวเขาเองอะเหรอ
ตัวเขาอะแหละ เขาบอกว่าไม่บอกว่าเนี่ยต้องไปนู่นห้าคือนู่นนู่นไหนก็เวลาเราขึ้นตรงเวลาเป๊ะเออ
แล้วเราขึ้นผิดขบวนเหรอหรืออะไรหมายถึงโบกี้
ตัวพนักงานเปล่าเนี่ยผิดขบวนเนี่ยนี่ตัวเองตัวเองไป
เกือบแล้วนะครับ ไหมครับ นี่ก็มีมาขายด้วยนะครับ ยูฟูอินนะครับ ยูฟูอินโนโมริ รถไฟในตำนาน ใช่ครับ นี่แหละ ก็ไปยูฟูอินไงครับ ที่ที่เราจะไปนอนเนี่ยแหละ ปลายทาง ที่ไปยูฟูอินมีหลายสายครับ แต่ว่าอันนี้ต้องเลือก มาแล้วนะครับ โอ้เซโนมีแบบ magnet ด้วย มี magnet ด้วยนะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ อ๋อ รถไฟ รถไฟ Do you have the English menu? อ๋ออ๋อโอเค English menu.
เนียมพิม train ไปคาเฟ่ครับ We going at the cafe. Oh, cafe so cool. ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวก่อนนะครับเอ่อคาเฟ่เจ๋งมาก คาเฟ่เจ๋งมาก
ไปต่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ไปไหนหมดแล้วแค่นี้
อ่ะเมื่อกี้แม่ผลักผม
นั่งรถไฟนะครับ แล้วก็มี
เชื่อเสียงดังมากเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่เซโน่เกาะอยู่นะครับ
เอาพูพูมาด้วย
ไปยังไปที่โต๊ะเหอะ
ครับ ตอนนี้ผมนั่งมาที่ตัวแล้วนะครับ คือตอนนี้ผมดูวิวอยู่ อยากให้ผู้ชมมาดูวิวสักหน่อยพูดย้ำนะ ขอให้ผู้ชมมาดูวิวสักหน่อย
อ่า ได้ไหม
โอ้ว้าว อันนี้อะไรครับเนี่ย ออนเซ็น ออนเซ็นนะครับ จะเป็นวิวภูเขาอย่างนี้เลย
โอ้มีออนเซ็นด้วยกาบกาบออนเซ็นเลย
ว้าว หนึ่งห้องนอนแรกนะคะ เป็นวิวนี้ ห้องนอนแรก ไปดูห้องนอนที่สอง โอ้ อันนี้เป็นเสื่อ อันนี้จะเป็นที่นอนเสื่อค่ะ มีห้องนอนเสื่อ มีห้องนอนใหญ่อันนี้ แล้วก็อันนี้ค่ะ
เป็นห้องที่หนึ่งแล้วนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ร้อนกว่าอันข้างหน้า
หาที่แขวน เสื้อแบบ
ที่อะไร ที่กวักสว่าง โอเคครับไปเชื้อที่ข้างหน้า
คุณขึ้นไปดูที่นอนข้างบนยัง
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเรียกครับ
<laughs> จะไปอีกแล้วครับ
ซูเปอร์ไลดูเตียวสาวคงคือ คือคือข้างใน
ปกติมันน่าจะมีที่แขวนสูทไหมไอ้แขวนเสื้อ
คือ คือข้างในเย็นกว่าข้างนอกนะครับ อยากรีบเข้าอ่ะ เพราะว่ามันพื้นมันหนาวพื้นมันหนาว
อืม ยังไม่ค่อยหนาวแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวรอหลังมันตกเลยเพราะมันมันมันเป็นน้ำแข็งหมดมันจะเย็น อืม ภูเขายูฟุยูฟูอิน กับบรรยากาศ ลบหนึ่งและก็หิมะเพิ่งจะตกเป็นหิมะแรกของปีนี้ของคนยุฟูอินเลยนะครับ ตื่นเช้ามาก็ไม่คิดว่าเจออย่างนี้นะครับนี่ ออนเซ็นสภาพออนเซ็น เดี๋ยวไม่รู้จะได้ออนมานะครับเพราะว่า มัน อากาศเย็น เปิดดูสิ โอ้ น้ำยังได้อยู่ครับ อ๋อ โอเค
Uh, good morning. Oh, it's seven p m, but it's still snowing.
อือฮึ
But I guess that's very cool because it's all the snow. It's like so cool. So,
And what what is what's this?
so you know, you can read that.
Mm-hmm. I, I don't see it.
Do, do you know, but you try to make me say, okay?
I
It's onsen.
oh onsen. What about it onsen?
And that's onsen too.
What about it onsen?
It's a
How to use?
hot spring that will make your blood, getting blood cannot go, go more than fifteen minutes.
Outdoor is very cold.
Yeah, but yeah, but you said when I go to at, at now and when you get the what water like that, you said it's perfect for us.
Mm-hmm. Oh, really?
Yeah, I think because you said, you said.
This is Jan- Japanese style?
Japanese style.
I don't know. It's your
I think a Japanese style because um, uh, this place just um, Japan is
Yeah, but we don't want to talk now because it said keep quiet.
Oh, okay. Yes. E- everywhere keep quiet. You know?
Oh wait. Yeah, yeah, yeah. I know. Can you hold my camera so
It's so loud.
so no, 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 no. Can I hold your camera so I can see your face? Or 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 you just turn around your face.
<laughs> Mm, no. No way, no way, no way, no way.
Okay, I'm
<laughs> อืมนี่ครับ ของหนุ่มสาว แช่ออนเซ็นมาดูนะครับ หิมะตกครับโอ้ยเดินมาก็เหยียบหิมะนะครับ แล้วก็หนาวมาก
ลองหยิบมาให้ดูหน่อย โอ้ดูดูได้
โอ้ย ข้างนอกหิมะตกหนัก
แล้วก็เย็นนะ
โอ้ ยป้า
โอเคป๊าป๊าท้าจุ่มฉันก่อนอูถ้าเกิดเราอยู่นานๆมันก็เริ่มชินแล้วแหละ
ป้าป้า <laughs> รอคุณแม่แม่ก็ลีลาอยู่เลยเนี่ย
ไม่ไม่ถ้าเกิดเราอยู่
และนี่คือบรรยากาศ โอ้โห หิมะตีหน้านะครับ ตอนนี้ หิมะตีหน้าครับ คือพูดง่ายว่าเย็นเฉียบ นี่คือบรรยากาศที่พักของเรานะครับ ที่ยุฟูอิน ตอนแรกกะว่า <laughs> ตอนแรกกะว่านี่คือที่พักที่เรานอนเรานอนตึกนี้ มันมีสองห้องเรานอนตึกนี้นะครับ ตอนแรกกะว่าจะวิ่ง เช้าตื่นเช้ามาเนี่ย จะไปวิ่ง แต่ว่าสภาพไม่น่าจะไหวนะครับ ส่วนถนนคนเดินที่ก็เป็น shopping street เยอะๆเนี่ย ต้องเดินข้ามไปฝั่งนู้น นั่นน่ะ นั่นคือสถานีรถไฟนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเดินไป อ่ะ ไปดูใกล้ๆกัน ประเด็นคือมันไม่มีทางอ้อมไง ถ้ามีทางอ้อมได้มันก็ดีนะ ทางอ้อมมันไม่มีครับ เดินมันไม่ได้ มันเป็นบ้านคน นะครับ ให้ดูระยะไกลถึงแล้ว
ไปหยิบมา
ใช่แบบนี้อร่อย
โอ้ป๊าป๊าข้างบนนั้นน่าจะคนเยอะมากเลยน่ะ
ที่เห็นนะครับ เวลา สิบเอ็ดโมง วันที่สองมกราคม
ไม่ใช่มาตกด้วยนะครับ
หิมะตกด้วยครับ เราไม่สามารถถ่ายตอนหิมะตกหนักๆได้ครับ <coughs> ตกหนักขั้นสุดเลยครับ
แมวอะ
แมวที่โน่ชอบอ่ะ
นี่ร้านอะไร
ร้านโมชิชิ
มีแมว
แล้วก็มีโมชิชิ
เดี๋ยวหมด
อืม ขายปลาไหลนี่ร้านนี้ขายเนื้อ เนื้อครับ
โน่ด็อกตัวได้เลยพุดเดิ้ลด้วย นี่นี่นี่กำลังเดินมา
ไหน โห นี่เดี๋ยวเจอพุดเดิ้ลแบบตัวบิ๊ก หนาวนะครับพุดเดิ้ล ขนเยอะขนาดนี้เฮ้ย เห็นว่าโมโทโทโทโร่ใช่ไหม ของจิบิ โทโทโร่ครับเต็มเลย ร้านนี้
มาครับ
ซื้อถุงร้อนก่อนได้ไหมครับ
ก็จำได้ว่าแถวๆนี้มีคาเฟ่แมว
ครับเราก็มาหยุดพักหนาวที่หมู่บ้านยุฟูอินใช่ไหมครับ เป็นไงครับ หนาวไหมครับปาก
หนาวอยู่ดีอะครับ
<laughs> หนาวอยู่ดีครับ กีปาได้ยินไต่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 
โอเค
อันนี้ได้ หมวกมาใหม่นี่คือหมวกมาใหม่นี่คือดีขึ้นไหม คลายความหนาวบ้างไหม
อ่ะดีขึ้น อ่ะดีขึ้นแต่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
อ้าว ทำไมไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ
อืมอืมเมื่อคืนนี้ช่วยเยอะกว่าไอ้นั่นนะ
เอาช่วยได้ดีกว่าใช่ไหม
ใช่แต่มันก็หนาวอยู่ดีอะ
อย่างน้อยมันก็ปิดหูนะ หนาวมากครับที่นี่หนาวมาก ตอนแรกว่าจะเป็นหมวกไอ้โม่งก็กระไรอยู่ใช่ไหม
หนาวแทบจะหิมะตกอะ
นะครับเราซื้อจากร้านนี้นะครับ ร้านนี้ก็จะแบบ มีของอุปกรณ์กันหนาวแบบ เฟี้ยวๆอยู่หลายอย่างอยู่เหมือนกันครับถุงมือเดี๋ยวนี้ ลายมันเจ๋งๆเยอะดีนะ หมวกก็สวย ของเด็กหนึ่งของเด็ก ร้านเวลาก็ยายจุกก็ดูอยู่นะครับ
พายุหิมะเมื่อกี้เป็นไงมั่งหนาวมากเลย เดินกันมา
ห้าร้อยเมตร
จากบ้าน
ห้าร้อยเมตรเหรอ ใช่เหรอห้าร้อยเมตรยายว่าไกลกว่านั้นนะ พายุหิมะนี่หนาวสถานเลยร่มยังกางไม่อยู่เลยเมื่อกี้เนี้ยยายไม่ไหวยายต้องมาซื้อนี่ที่ปิดหูเลยมันเย็นมาก
หนึ่งพันเมตรแล้วกัน พันเมตรแล้วกัน
เย็นหูขาดเรียกว่าเย็นหูขาด
เย็น เย็นหูขาดเลย
เย็นหูขาด
เลยต้อง
นะครับ
มาดูเนี่ย ที่ปิดหู
แต่เซโน่ก็ได้ ไดโนเสาร์เหมือนกัน
ไดโนเสาร์เป็นไงมั่ง
เซโน่ไหนเขาเขียนว่าอะไรไหนเขาเขียนผิดเหรอ
ไหนเขียนอะไรผิด
เขาเขียนเออ don't don't throw trash here
เฮียเฮียไหน
here นี่ไง here
อ๋อ ซึ่งจริงๆต้องต้องเขียนยังไงลูก
H E R E
เออใช่
อ่า
เขาเขียนเป็นได้ยิน
<laughs> ดอนดอนอย่าทิ้งตรงนี้ได้ยินอะไรเงี้ยเหรอ
อย่าทิ้งขยะได้ยิน
ไม่ใช่
อ๋อเดี๋ยวทิ้งขยะได้ยินซึ่งผิดใช่ไหมที่ถูกต้อง
<laughs> ซึ่งผิด ต้องบอกว่า ไม่ทิ้งขยะตรงนี้ ต้องคนละ here
คือต้อง ใช่
พูดว่าไงนะครับ
เพราะว่าเพราะว่าอันนี้เขาก็ here เหมือนกันแต่คนละอันกัน
อ๋อคนละตัวกันใช่ไหมอ๋อเก่งมากเลยลูกสุดยอด
นี่ครับวันนี้ วันนี้ยายเขาแต่งตัวสไตล์สาวมูจินะครับนี่กระโปรงยาวนี่ ข้างข้างในนี่ไม่มีฮีทเทคเปล่าหรือว่ามีอ๋อมีมีไม่งั้นสถานระวังรถรถครับ รถมา ขนส่งแมวดำนะครับนี่รถขนขนส่งแมวดำก็มานะเห็นไหม เผื่อใคร เป็นไงครับรีวิวหน่อย
อร่อยครับ
โห
เหมือนเป็นพายุเลยนะ
โห นี่เข็นยายจุกไปด้วยนะครับถ่ายคอนเทนต์ไปด้วยครับ ให้ตายเหอะ
โอ้โห
โอ้โห
เหมือนเป็นพายุหิมะเลยแหละ
พายุหิมะเลยล่ะครับ เราถ่ายไปแบบ โห โอ้โห โอ้โห
ดีนะว่าเรา
โห
ดีว่าเราได้ที่ร้านกันแล้ว
โอ้โห โอ้โห อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย
ถึงแล้วยัง
อะไรกันเนี่ย ใกล้ถึงแล้วครับ โห ขาวโพลน
มีเราสองคนแล้วก็ ไอ้ร้านนั้นไป ผ่านร้านนี้ไปแล้ว เข้าด้านหน้าเราเลย
ใช่ครับ โอ้
ไปเดินไปนู่น
โหจะลื่นเอานะเนี่ย แป๊บเดียวเท่านั้น โหกี้ ฟ้ายังโปร่งอยู่นะครับ ยูฟูอิน
ยังไม่เยอะแล้วแล้วยังยังเนาะ
อ่ะ ตรงไหนอ่ะ
นู่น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 
นี่
อ๋อ
หนึ่งสองสามพี่ตาไม่เอาผ้าออกเหรอ
มันหนาวอ่ะ มันเหมือนมันเข้าหน้ามากเลยยุ้ย
อ๋อเพราะว่ามันมาทางนี้
เออหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ต่อไปหมู่บ้านนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านหิมะไปเรียบร้อยเหมือนชิรากาวาโกะนะครับ
ไม่เย็นมือ
ไม่เราไม่ได้ตอนดูพยากรณ์มันไม่ได้ตกอย่างนี้ด้วยนะไม่ไม่ได้มีว่าว่าจะตกเลยนะ
อืม
เอามือสุกกระเป๋า
ลมมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆบางทีมันก็เข้าหน้า
อายุหิมะเลยอะครับ
เออ
โห
โอ้
ขั้นสุด
เอ้ยในซอยนี้จะมีอะไรให้กิน
ใช่มันมีให้เดินเต็มเลย โอ้โทรศัพท์ไปแล้ว
ก็คงต้องนั่นแหละจังหวะนี้ไม่งั้นคนมันเลือกเข้าร้านหมดแล้ว
เข้าตา
โอ้โห
โอ้ย
คือหิมะตกหนักมาก เราพูดง่ายๆว่า
ป้า
ขี่ตาเดินตอนนี้ โชคดีที่ ซื้อหมวกมานะครับ ให้ดูสภาพ นี่ครับ ตอนนี้ หิมะตกหนักมาก หัวนี้ ได้หมดแล้วนะครับ คือพูดง่ายว่า เชื่อไหมว่านี้ หิมะกัดหน้าแน่นอน อันนี้ไปเลยเนี่ยร้านนี้เลยเนี่ย
เอาเอาเอา
<coughs> ไหนอะ
ตักไปไป
ไป ได้ไหม
ได้ไหมเปิดไหม
โอ้ยมีปลาไหลด้วย
นะครับตอนนี้ก็ สุดยอด ยอดมากนะครับ โอ้โหโอ้
ไอ้เยอะนี่
โอ้ โห โห
เข้าจมูก
แล้วแล้วก็มาถึง หมู่บ้าน <coughs> ยุฟูอิน Floral Village นะครับ อืม มาเรามาในบรรยากาศที่ <coughs> ยิ่งกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ
เฮ้ยป้า จะโลกหนาว
ไหน
นี่นี่นั่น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 ลงรู ลง ไหนแล้ว
มาแล้ว คล้ายๆกับ เดินเข้ามาใน หมู่บ้านแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับแต่ว่าไม่ใช่ครับ แต่ชอบที่ว่าบรรยากาศนี้นี่คือเหมือนบรรยากาศที่ อยู่ใน <coughs> อยู่ในแฮร์รี่พอตเตอร์แต่ไม่ใช่ Flora ยูฟูอิน Village นะครับ ดูสิแน่นอนจริงๆอ่ะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง อ่ะมาซ้ายแล้วก็โอเคลุงนะหนึ่งสองสาม โอเค
ไปไม่ทันไม่ทัน
โหดมาก
หนึ่ง
หิมะโหดสุดๆ
ไอ้ตรงนี้ที่พี่
จีบีก็มานะครับสตูดิโอจีบี
หนึ่งสอง
หนาว
ไม่หันมา
เมตัวเมนะครับที่อยู่กับตัวโทโทโร่
หนาว
ก็คืออันเนี้ยเป็นสตูดิโอจีบี สตูดิโอจีบีก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่
เท้า
อ๋อพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอถุงเท้า
นี่ถุง เธอนี่ถุงเท้า
รถรถบัสแมวเหมียว
มันแมวเหมียว
นี่ครับรถบัสแมวเหมียว ใครที่เป็นแฟนจีบีก็น่าจะชอบ สำหรับ souvenir ของสตูดิโอจีบีอันนี้ก็
ซื้อไปแล้วตัว
โทโทโร่ ซื้อไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ <laughs> ซื้อถุงถุงมือใหม่เหรอครับ เอาถุงมือยาย เยี่ยม เยี่ยม มองไม่เห็นหน้า <laughs>
ข้าจะบุกกับยาย โดนไม่ขึ้น โรเบิร์ต โรเบิร์ตเป็นไรไหม
อ่ะตอนนี้นะครับหลังจากที่ หิมะตก หนักๆต้องบอกว่าหิมะตกหนักมากหลังจากหิมะตกหนักนะครับตรงพื้นที่ยุฟูอินตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นที่ให้เด็กมาเล่นเป็นสนามเพราะนั้นตอนนี้นะครับทั้งสนามก็จะขาวโพลนเลย แล้วที่สำคัญเจอแมวเซโน่ป้าเจอ รถบัสแมวเหมียว <laughs>
มันตกใจเรา